สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองในหน่วยการเรียนรู้ที่สองวิถีชีวิตของคนในชุมชนเรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตถึงปัจจุบันกับคุณครูอรินนะครับเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน่วยที่สองวิถีชีวิตของคนในชุมชนเรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตจนถึงปัจจุบัน มาตรฐานตัวชี้วัดส สี่จุดสอง เข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติจากอดีตจนถึงปัจจุบันในด้านความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญและสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้น ป สองจุดหนึ่ง สืบค้นถึงการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตประจำวันของคนในชุมชนของตนจากอดีตถึงปัจจุบัน อาจากภาพนะครับนักเรียนก็ว่าเป็นการประกอบอาชีพในสมัยใด วิถีชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบันต่างกันอย่างไรเพราะเหตุใด คนในอดีตกับปัจจุบันจึงมีความแตกต่างกันในอดีตนะครับสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมวิถีชีวิตของคนในชุมชนจึงมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับธรรมชาติผู้คนจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับแหล่งน้ำและมีความอุดมสมบูรณ์เพื่อให้สามารถทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ได้ผู้คนจะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเพื่อความปลอดภัยและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การที่ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนและการมีอาชีพเกษตรกรรมที่ต้องใช้แรงงานมากในการทำนาทำสวนทำให้ชาวบ้านต่างช่วยเหลือกันทำงานทำให้เกิดความสนิทสนมและความสามัคคีกัน สร้างความมีน้ำใจให้เกิดขึ้นในชุมชน การประกอบอาชีพนะครับ ในอดีตนะครับการประกอบอาชีพในอดีตของคนไทย อาชีพหลักจะเป็นอาชีพเกษตรกรรมเช่นการทำนาที่ใช้แรงงานจากสัตว์ในการคราดไถ ส่วนการประกอบอาชีพในปัจจุบัน การประกอบอาชีพทำนาในปัจจุบันมักจะใช้รถไถนาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและรวดเร็วในการทำนา คนในปัจจุบันเปลี่ยนอาชีพจากเกษตรกรรมเข้าสู่ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมมากขึ้นทำให้ลักษณะสังคมเกษตรแบบเดิมที่ผู้คนดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ในภูมิลำเนาของตนเปลี่ยนไป การอพยพเข้ามาทำงานในเมืองหรือต่างจังหวัดทำให้ไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดผูกพันระหว่างคนในสังคม ปัจจุบันทางการพยายามแก้ไขปัญหาการอพยพเข้ามาหางานทำในเมือง ด้วยการส่งเสริมให้ผลิตสินค้าจากทรัพยากรที่มีในท้องถิ่น เช่น โครงการผลิตสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ทำให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้น ไม่ต้องอพยพเข้าไปหางานทำในเมือง ครับในด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับ ในอดีตนะครับจะมีการติดต่อกันด้วยจดหมายหรือโทรเลขนะครับ ส่วนในปัจจุบันเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก หรือว่า ไลน์ นะครับ การสื่อสารติดต่อถึงกันของคนในอดีตมักจะใช้เวลานาน เนื่องจากการคมนาคมยังไม่สะดวกสบาย และยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบันที่ใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปในการในเรื่องการแต่งกายนะครับ การแต่งกายในอดีตจะใช้ผ้าทอที่ตัดเย็บเองแต่งกายนะครับ ส่วนปัจจุบันนี้จะใช้เสื้อผ้าสำเร็จรูปแต่งกายนะครับ การแต่งกายของคนในสมัยก่อน มักจะนำวัสดุตามธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น เช่น ฝ้าย ไหม ปอ มาทำเป็นเครื่องนุ่มห่ม นุ่งห่มและเครื่องแต่งกาย นำวัสดุธรรมชาติมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น นำใบตองมาห่อขนม ห่ออาหาร นำก้านมะพร้าวมาทำเป็นไม้กวาด นำไม้ไผ่มาสานเป็นตะกร้ากระจาด นำหวายมาสานเป็นกระเป๋า นำกกมาสานเป็นเสื่อนะครับ ครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ บ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้า เช่น มีน้ำประปาใช้ มีไฟฟ้าใช้ มีถนนหนทางที่สะดวกสบาย และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตมากขึ้น ทำให้การดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชนจึงเริ่มเปลี่ยนไป ในปัจจุบันผู้คนพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตน้อยลง และไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง เพราะมีการพัฒนาระบบการชลประทาน ทำให้คนที่อยู่ห่างไกลแหล่งน้ำมีน้ำกินน้ำใช้ มีการสร้างเส้นทางคมนาคมทางบก ทางถนน ทางรถไฟ ทำให้เกิดการเดินทางไปมาสะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาการเดินทางทางน้ำเป็นหลักเหมือนในอดีต เมืองจึงขยายตัวไปยังที่ห่างไกลแหล่งน้ำได้ บ้านเมืองขยายตัวมากขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านต่างๆ มากขึ้น มีอาชีพที่หลากหลายขึ้นนะครับ ครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะครับ นักเรียนสืบค้นข้อมูลวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆที่กำหนดให้เพื่อเปรียบเทียบกับในปัจจุบันครับ ระหว่างอดีตกับปัจจุบันในเรื่องการประกอบอาชีพ การแต่งกาย การสื่อสารนะครับ ครับการสืบค้นข้อมูลของนักเรียนนะครับ สามารถสืบค้นอย่างง่ายๆได้จากภาพถ่ายในอดีต หนังสือเกี่ยวกับประวัติชุมชน และจากการสอบถามจากพ่อแม่หรือผู้รู้ในชุมชนนะครับ ครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตถึงปัจจุบัน ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ